ใช่ค่ะ โอ้ยโทษโทษ ถอยเลยถอยเลย กรุงเทพธนบุรีใช่อยู่15อิมสำโรง หนูอยู่นี่หนูอยู่15
ที่นู่นมัน
นี่เป็นเด็กรับรถแล้ว
เอาขึ้นเลยป้อมไอ้อ้วน อ้วนช่วยพี่ก่อนดิ
รถไฟอะไรมามีแต่รถหมอนทองถอยมาใครรถไฟอะไร ฮะ ไอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
อ้วน
สวัสดีครับก็คือปากกาบินที่เรา
อ๋อค่ะ
ถ้าเราไม่ได้มาเราก็จะดูจาก
อ๋อขอบคุณมากค่ะพี่พรุ่งนี้มีอยู่15แข่งที่อิมพีเรียลสำโรง
อิมพีเรียลสำโรง
ใช่แต่เวลาเดี๋ยวดูไลฟ์หนูตอนเช้าถึงจะรู้เพราะเขาจับฉลากหน้างาน
ยังไม่รู้เนาะ
ใช่พรุ่งนี้หนูไปเลย9 โมง 10 โมงที่เนี่ยค่ะ
เนี่ยพี่
ธนบุรีหนูไม่ไปพี่ดูไลฟ์หนูพี่อิมสำโรงอิมสำโรง น้องกัดสุดยอด สุดยอด ไอ้ปอโต้กัฟฟี่เก่งมากลูกยักษ์เก่งมากลูกอาร์มเก่งมากไปกินไก่ปอโต้เก่งมากลูกไปกินไก่ลูกไปฮันเตอร์สู้ๆไปกัจจังสุดยอดสุดยอด น้องบีม ไปกินไก่ผีไปกินไก่ผีไปกินไก่หมดแล้วอ่ะนั่งกินไก่ <laughs> ไปกินไก่ลูกดิวเก่งมากลูกดิวเก่งมากเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวโดนเน็ตย้อนหลังไปก่อนเดี๋ยวอาชีพย้อนหลังสองคนเนี่ยเดี๋ยวอาชีพน้องซีด้วยเดี๋ยวย้อนหลังน้องนาวส้มตำไก่ย่างส้มตำไก่ย่างส้มตำไก่ย่างครับ ไปครับ ส้มตำไก่ย่างครับ ส้มตำ ส้มตำไก่ย่างมีปากเป็ดมีลาบเป็ด
ระวังรถยาย
มีลาบเป็ดด้วยนะ ส้มตำ
ไปเลย พี่โทษนะครับ
เดี๋ยววันที่20จัดไปอีกนะส้มตำวันที่20
20เจอปทุมคงคา
ไม่ใช่เจอมาสมุทรสาครวุฒิชัย
ที่นี่นะ
เออ
รอ
มานี่ เต้ เต้เต้เต้วันที่20น้องเต้ไก่ย่าง เต้ครับ ยื่นน้ำมาถ่ายรูปนะ ป้อมไหนไปแล้วน่าจะใช่แหละค่ะ เขาอาจจะ
จบแล้วครับเดี๋ยวรถจะออกแล้วนะครับโทษนะครับ เฮ้ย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 หลบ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  หลบ
Thank you thank you thank you โอเค thank you กระจังกระไอ้น้องกาสระบุรี
ไปเลยครับไปเลย
โอเคเด็กๆโชคดี กินเยอะๆลูก เดี๋ยวเจอกันเจอกันบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับนาวบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับเดินทางปลอดภัยครับเด็กการบ๊ายบาย โอ้ยระวังระวัง บ๊ายบาย บ๊ายบาย ถูกไหมดิ ถูก บ๊ายบายหมอนทองบ๊ายบาย
หมอนทอง
บ๊ายบายหมอนทอง อ๋อเขากลับของเขาเองมั้ง บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย รถเราอยู่นี่บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ได้ค่ะพี่บ๊ายบายบ๊ายบาย
พรุ่งนี้แข่งกรุงเทพธนนะ
มีกรุงเทพธนด้วยบ่ายสาม
ไปสอง
บ่ายสองแต่หนูอยู่สำโรงเพราะอยู่15ไม่มีใครเลยหนูใช่เด็กๆสวัสดีค่ะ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  จะอะไรจะจับมือเหรอ
เจอครั้งแรกที่สช
เห็นยื่น อะไรเหรอ
จำไม่ได้คนที่
งงไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะพรุ่งนี้เชียร์กันต่อ มีที่อิมสำโรงเด็กอยู่15แต่ว่าถ้าจะไปเชียร์มาดามขับกรุงเทพธนบุรี โอเคเจอกัน พรุ่งนี้มีที่ธนบุรีน้องกัดไปแล้วครับ
ธนบุรี
ที่มา
ชุดนี้ใช่ไหมคะ
ชุดนี้ค่ะมาดามขับบ่ายสอง
พรุ่งนี้
ที่มีอีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้อายุ
ใช่ค่ะ หนูไม่ได้ไปหนูอยู่อิมสำโรงเด็กก็อยู่อีกชุดโอเคค่ะ โอเคเดี๋ยวเราก็กลับบ้านพักผ่อนเดี๋ยวจะไปคุยกันว่า เด็กเป็นยังไงอะไรยังไง โอ้ยดูเงิน แอดถอยหลังก่อน รถไฟมาสั่งคำรวณแล้วหุยพี่เสกขอบคุณค่ะ หุยหุยอะไรอะหุยมนุษย์ต่างหุยยานอวกาศ อุ้ยขอบคุณมากหัวใจจะวายขอบคุณมากเลย พอน้องก็มาแต่เช้า ใช่
FC อาจารย์เลย
อาจารย์ผอมลงเจอแต่ละครั้งผอมลงจริงนะคะ อาจารย์ผอมลงแบบไม่ได้ผอมไม่นี่เลย <laughs> พักผ่อนน้อยอ้าวเด็กๆรออาจารย์อยู่นี่เหรอโดนดักเหรอ รถยังอยู่รถยังอยู่อาจจะบอกอาจารย์หรือเปล่าใช่ไหม เด็กๆรออาจารย์หรือเปล่า ดู เอาเร็วๆนี่ดูเด็กๆวิ่งมาหาเลยพอเห็นอาจารย์ อุ้ยขอบคุณมากพี่เสกขอบคุณพี่อะไรอีก 2-3 คนเลยที่ให้ดอกไม้หนู 200-300 ดอกเลย ดู เอานี่อาจารย์เรียบร้อยอาจารย์โดนลุม เรียบร้อยเรียบร้อยดู ระวังระวังระวังรถ สุดยอดสุดยอด
รถหน่อยค่ะ
เด็กๆรออยู่ thank you เก่งมากลูกเจ็บไหมตอนสไลด์ไปดอกนั้นน่ะหูย สุดยอดสุดยอด อาจารย์ออกแล้วอาจารย์ไปแล้ว ระวังรถค่ะระวังรถระวังรถทุกคนระวังรถหลบแล้วระวังรถ ระวังรถเด็กๆฮะ
พี่เอ๋ พ่อป๋องอยู่ไหนอะโทรศัพท์แตงหาย
อ้าวพ่อป๋องอยู่ข้างใน รอเดี๋ยวไปบอกให้ แป๊บนึง โทรศัพท์แตงหายอ้าวตายหาชิบหายแล้วเดี๋ยววิ่งก่อนไปบอกพ่อป๊อกก่อน เอา ไม่น้องโทรศัพท์หาย ชิบหายเลยไปก่อนไอ้รถติ๊กต็อก เย็นไม่ได้แล้ว โทรศัพท์แตงหาย ไปก่อนนะทุกคน วิ่งก่อน พ่อป๊อกพ่อป๊อกไปยังพ่อป๊อกอยู่ไหม พี่พ่อป๊อกอะโทรศัพท์บอกแตงหาย
อ้าวแล้วทำยังไงอะ
นี่เจอแม่แล้ว
ดูดิ
แม่รับเรื่องแล้ว
หายไหนอะ
โอ้
แม่งตก
ได้ รถออกเลย
เขาเปลี่ยนชุดแล้ววางไว้ในไหนวางไว้ในกระเป๋าหรือวางไว้เฉยๆเอาวางไว้เฉยคนก็หยิบไปดิแตงมันไม่ได้ เฮ้ยรถมันไม่ได้ล็อก
มันไม่มีคนเฝ้าด้วย
ขึ้นมันก็หยิบไปดิ
เปลี่ยนชุดแล้ววางไว้บนรถ
ปิดเสียงแล้วปิดเสียง
มันไม่ได้เนอะ
เฮ้ยไอคาวเลยไอคาวเลย ไอคาวเลยไอคาวเลยค่ะไอคาวเลย
โทรศัพท์แตงหายดิ
โอ้
มันหายคาเลย
ไอคาวไอคาว
เนี่ยไปหายังไงเนี่ย
เออแม่ลองโทรก่อน แม่ลองโทรก่อน
แล้วก็ปิดเสียงอ่ะมันจะเจอได้ยังไง มันอยู่ในรถนั่นแหละ โทรศัพท์ลูกหาย
ไอคาวไอคาว
หาย
โอ้ย
ไม่รู้ดูดิ
โอ้ยวิ่ง
เออมันโทรมาเนี่ย
อ๋อ ใช่ พี่ก็วิ่งมา
หาในรถก่อน
โทรศัพท์แตงหาย
เออ
อ้าวจริงเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับดูไลฟ์พี่เหรอ โอ้ยน่ารักมากลูก ตายแล้วไม่มีอ่ะสองคนอ่ะป้าให้ไปซื้อขนม แบ่งกันนะลูก พอดีมีเงินสดเท่านี้ เอาไปซื้อน้ำกินคนละแบ่งกันนะลูก <laughs> เด็ก FC ดิมายกมือไหว้ ใจอ่อนนะดิพอดีมี50 บาท <laughs> เจอ ไหมอ่ะ ใช่ เจอไหม ตกบนรถหรือเปล่า แล้วก่อนอยู่ไกลๆหาไอ้คาวก่อน หาตำแหน่ง <laughs> โอ้ยดูเส้นเลือดขึ้น หาไอ้คาว